สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับวันนี้มาพบมาพอกับผมช่องมิกกี้อีสาน Channel นะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ ผม สิพาพี่น้องนะครับ ไปเอามิมนะครับ โดยใส่วิธีนะครับ แบบบ่คือบ้านคือเมี่ยงไอ้เจ้าโดยเอาบั้งไฟนะครับ ไปอูดมิมนะครับโอ้ ฝนตกพี่น้องบรรยากาศฝนตกครับเขาห่มครับห่ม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 เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ฝนตกครับวันนี้เขาห่มนะครับ ตอนนี้เขาก็ได้แขกรับเชิญนะครับ
มาสวัสดีครับ
จานพงนะครับมื้อนี้
ครับ
เขาจะให้จานพงนะครับ ไปเอามิมนะครับ ผม โดยที่ใส่บั้งไฟนะครับอ๋อบังอูดครับผมมันบังไฟบังไฟหัวจะขึ้น อันนี้เอาดากมันขึ้นฟ้านี่บังอูดครับเขาเสียวบังไฟนะครับไปอูดเอามิมนะครับว่าสิได้บ่ได้นะครับ ไปเบิ้งเลยพี่น้องไปเบิ้งเลย
รอชมครับรอชม
ครับโอเคพี่น้องนี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับพังมิมครับ พังมิมครับพี่น้องนี่ครับผม เขาใส่วิธีการ เอาบังอูดนะครับ อูดมิมนะครับ โดยจานพงนะครับสีเอามิมให้นะครับ ผม ครับจานพงมันขึ้นแล้วครับ ผมเห็นบ่ครับ ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับบังไฟครับ โอนลอยแล้วครับพี่น้อง จัดไปครับตกแล้วครับตกแล้ว จานพงจานพง จานพงมันได้จานพง จาน จาน
ยัง
จานพงเอาได้ เอามันได้จานลงมาแล้วจาน จานจาน จานพง จานพงเอาเร็ว เห็นบ่น่ะ ขาเราเร็วเร็วจาน เร็วเนี่ยสามคนท่านได้หมดจาน จานวงจะได้กินว่าก็ว่าอยู่ เอาพี่น้องครับมาครับจานตรงเมืองกับเซียนครับ มากับเซียนตรงเมืองวิถีเซียนครับ เห็นแล้วครับพี่น้องพี่น้อง พี่น้องครับพี่น้องเอาเบิ้งครับพี่น้องเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้ง นี่ครับพี่น้อง โอ้ปานครับพานครับเอาอาจารย์หัวละอาจารย์
ฮะ
หัวไปใส่
หัวอยู่หันเด้อ
ว้า
มันลงแล้ว
บ่เอาหัวไปครับพี่น้องครับเอาแจ้งกันมาครับ
มันลงแล้ว หัวลงแล้วนี่ล่ะ
เอ้ยอาจารย์
นั่น
ผมไม่เห็น
เลี้ยงเนี่ยย่างไป
ได้
ย่างไปอีก
ให้กูแม่นึงเหรอ
อาจารย์
เขาเสียกู
เห็นบ่
อาจารย์
แม่นบ่น่ะ เอา บ่แม่นบ่
แม่เขาเสียกูอะ
โอ้แม่นละ โอเคพี่น้องเขาก็ได้มาเทียบร้อยนะครับ
นี่แหละครับ
จานโบ จาน บังไฟกันไม่ต่ำคุ้มตาพี่น้อง ได้มากแกมันบ่ได้พี่น้อง ได้มาแต่ห้างหัวข้ากีเดียมาสั่นโอ้ยเอาบ่ได้เบิ่งพี่น้อง นี่ครับนี่คือผลงานที่เราได้มาเมื่อกี้ครับจานพงนะครับเขาก็บอกว่าจานนะครับ
นี่ครับ
มากับเซียนเขาต้องเฮ็ดคือเซียนนะครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องโอ้พี่น้องเดี๋ยวผมกินให้เบิ่งครับพี่น้องเอาจานพงกินให้เบิ่งจานพง
น้องบัวนี่น้ำของแม่
ครับผม ห้างมันนะครับผมเบิ่ง ไปกันพี่น้อง เบิ่งเลยพี่น้อง
ครับ
นี่ครับผม เบิ่งครับ
หวาน หวานจนแหกคอครับ
ว้าว
แต่ว่าก็บ่มีคนไปเอาเด้อน่ะ
เอาผมเบิ่งนะ
แต่ละต้นติดข้างหาง
น้ำหวาน พี่น้องเบิ่ง หวานพี่น้อง เอากินมันค่ำเนี่ย เหมือนกัน ยังไม่ได้
ที่หลักการกินอยู่
ครับพี่น้อง
เดี๋ยวครับ
เยี่ยมพี่น้อง เอา กะ จบเพียงแค่นี้พี่น้องเนาะก็อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับผมนะครับอยากให้ผมเฮ็ดคลิปอีหยังให้ผมเฮ็ดอีหยังนะครับคอมเมนต์นะครับสิ่งไหนที่ผมเฮ็ดได้ผมก็สิเฮ็ดสิ่งไหนที่ผมเฮ็ดบ่ได้ผมก็สิคลำหรือบ่เฮ็ดนะครับพี่น้องเอาโอเคผมก็ไล่ไว้นะพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาห้างเถิงไม่เฮ็ด